เพื่อนๆครับงานเข้าแล้วคือเราไม่มีที่นอน <laughs> เพื่อนๆครับตอนนี้เราก็อยู่แม่เสลียงนะตอนนี้ ก็เดี๋ยววันนี้ ตรงนี้นะครับ อ๋อแต่ว่าใน TikTok มันสวยไง <laughs> เพื่อนดูดิวิวอย่างสวยงามนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องหนีแม่เที่ยวนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกหก นะครับเพื่อนๆซึ่งก็เป็นเอ่อสิ้นปีเนาะ นะครับวันนี้เราก็จะเดินทางไปที่แม่ฮ่องสอนนะครับเพื่อนๆอ่า ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าวันนี้นะครับในคืนนี้เนี่ยเราจะไปนอนที่ไหนเนาะเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับทริปนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ นนทบุรีอยู่นะยังไม่ได้ไปไหนนะ นะครับเราจะเริ่มออกเดินทางกันแล้วนะครับ โอเคเติมตู้ไหนดีตัวนี้ดีกว่า อ่าเพื่อนๆเราก็เติมน้ำมันเต็มถังแล้วนะครับสำหรับเอ่อมา reset reset trip กันดีกว่านะ ก็ทริปนี้นะครับผมจะเซตไว้ที่ trip point ที่ห้าพัน ห้าพันรอบนะครับ ห้าพันห้าร้อยรอบนะน่าจะประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบนะทริปนี้ครับ ตอนนี้เราก็เสียแล้วห้าร้อยบาทนะครับไม่ได้เติมลมนะคิวเยอะ เฮ้ยเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่า เสียเวลานะปะ let's go เพื่อนๆครับตอนนี้นะครับเราก็ออกเอ่อมาจากซอยหมู่บ้านแล้วนะตอนนี้ก็เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบสามนาทีสองทุ่มสิบสามนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นถนนเส้นสุพรรณนะครับเดี๋ยวเราจะไปออกชัยนาทอุทัยนะ โอเค ตอนนี้นะเพื่อนเราก็อยู่เอ่อลาดบัวหลวงอยุธยานะครับตอนนี้รถก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ก็ทำความเร็วไม่ได้นะครับก็ขับได้แค่ประมาณนี้เพราะว่าถึงมันเหมือนรถมันชะลอตัวเพื่อนๆมันไม่ได้โล่งแบบจนขับเร็วได้นะครับ ก็ไปเรื่อยนะ เพื่อนๆครับตอนนี้เราก็กำลังตอนนี้เราก็อยู่ในเขตจังหวัดสุพรรณนะครับนี่ก็โรบินสันสุพรรณบุรีนะครับเพื่อนๆก็ชัยนาทอีกหนึ่งร้อยหกกิโลนะครับตรงไปนี่นะ ก็รถก็ค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ คนเขาก็มาออกกันตอนคืนนะเพื่อนๆ ตอนนี้ขับมาแล้วหนึ่งร้อยสี่กิโลนะครับกับน้ำมัน สี่จุดสาม ลิตร หน้าจอด้วยได้เนี่ยยี่สิบสี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเพื่อนๆ ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบนะว่าขับได้แค่นี้นะ <laughs> เว้ยลุยต่อ เพื่อนๆครับเดี๋ยวเราก็แวะกินข้าวนะหิวแล้ว นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับเดี๋ยวกินข้าวแป๊บนึง โอเคลุยเลย เพื่อนๆครับหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะตอนนี้เราก็กำลังเดินทางต่อนะครับ ก็อีกสองร้อยหกสิบเจ็ดกิโลเราก็จะพักกันนะ ก็ปักไปที่กำแพงเพชรครับ ผมไม่รู้ว่าเที่ยงคืนจะถึงตรงไหนนะเพราะว่า รถก็น่าจะเยอะด้วยนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่เลี่ยงเมืองเข้าตัวเมืองชัยนาทครับจากเส้นสุพรรณนะตอนนี้ <coughs> ก็ ตอนนี้ก็อากาศค่อนข้างดีนะครับก็หนาวเลยทีเดียวนะยี่สิบสององศานะครับกับทุ่งนา แบบนี้นะอากาศค่อนข้างที่จะเย็นสบายนะครับแล้วก็รถก็ค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ขนาดตอนนี้สี่ทุ่มแล้วนะ ผมไปแวะกินคงกินข้าวก็วันนี้ก็เดินทางแบบนานหน่อยนะเพราะว่ารถติดรถเยอะมากนะครับ เราก็ไปกันยาวๆเลยครับคืนนี้จนกว่าจะหาที่นอนได้นะ เพื่อนๆครับตอนนี้นะเราก็เข้าเขตจังหวัดเอ่อน่าจะเป็นนครอุทัยนะพูดผิดนะตอนนี้ก็เป็นถนนเส้นเอเชียนะครับรถก็ค่อนข้างที่จะเยอะตามที่ทุกคนได้เห็นเลยนะเพื่อนๆก็การจราจรก็ ก็พอไปได้นะเพื่อนๆนะครับ คงไม่ได้ติดเหมือนทางฝั่งโซนภาคตะวันออกนะครับฟังไปทางอีสานเนาะ เพื่อนๆโอเค นะครับก็ดูกันต่อนะอีกสองชั่วโมงแล้วเราก็จะได้พักผ่อนนะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะตอนนี้ก็ขับแล้วสิบลิตรนะเพื่อนๆ เอ่อขับได้สองร้อยยี่สิบห้ากิโลนะครับสิบลิตร <laughs> เพื่อนๆครับตอนนี้นะเราก็เข้าเขตนครสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่พยุหคีรีก็เลี้ยวซ้ายทางนู้นนะเพื่อนๆ ก็ ช่วงนี้รถก็ ไปพอไปได้นะครับ เติมน้ำมันก่อนดีกว่าจะได้วิ่งยาวๆ เดี๋ยวจะเติมน้ำมันต่อนะครับน่าจะประมาณสามร้อยกว่าบาทนะเพื่อนๆ เติม พี ที ได้แหละ นะครับ ปตทไว้เข้าปั๊มเข้าห้องน้ำนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันถังที่สองกันแล้วนะครับ อ่า นะครับก็ได้เลิกเติมสักทีนะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเติมแล้วก็จะวิ่งเข้าเลี่ยงเมืองยิงตรงนครสวรรค์ครับ โอ้ย อ่าไม่ค่อยมีคนจัดไปจัดไป เก้าห้าเต็มเสียง เพื่อนๆนะเราก็เติมไปทั้งหมดเอ่อ สิบเอ็ดลิตรนะ สี่ร้อยสิบบาทนะครับ เดี๋ยวผม มัดไอ้นี่ก่อน <laughs> โอ้ย มัดกระเป๋าถังน้ำมันกันเด้อ อ่ะลงไป อด ลง เพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาเดินทางกันต่อ นะครับตอนนี้ก็ เหลืออีกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดกิโลจะถึงจุดที่เรา ปักไว้เนาะเพื่อนๆมาเพิ่มขึ้นมา สองชั่วโมงนะครับเพื่อนๆถึงตีหนึ่งครึ่ง มาลุยกันเลยดีกว่า เราจะวิ่งเส้นเลี่ยงเมืองเด้อเพื่อนๆ เพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็วิ่งมาแล้ว สามร้อย กิโลนะครับเพื่อนๆ อ่า ก็อีก แปดสิบห้า กิโลก็จะถึงจุดหมายปลายทางของเราในคืนนี้นะครับ คิดว่าตีหนึ่งครึ่งเนี่ยก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วนะครับ ที่จะเป็นการพักผ่อนนะ เพื่อนๆ อืม ก็เราก็ไม่อยากให้ เอ่อ เราเหนื่อยมากนะครับ เราต้องใช้วิธีนี้นะ แต่ก่อนผมเคยลากยาวผมแบบเหนื่อย เหนื่อยนะครับ ตาโบ๋อ่ะ คือไม่ได้นอนอ่ะ <laughs> ครับก็ไม่ไหวนะครับ ก็เลยใช้วิธีนี้เอานะครับ เสียตังค์ห้าร้อยบาทนะ นอนรีสอร์ทดีๆสักคืนนะ ตอนแรกผมก็อยากจะกางเต็นท์ปั๊มในแต่ว่ามันด้วยหลายๆอย่างนะครับ มันต้องมาเก็บเต็นท์อะไรอีก ผมเสียเวลานะครับ ผมก็เลยนอนรีสอร์ทเอาดีกว่าเนาะนี่นะครับ ก็เข้าเขตจังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับ นี่ อู้ แววนะครับ เฉียบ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  ตอนนี้ก็จะเจอพวกพี่ๆเหล่า biker ทั้งหลายนะครับ ก็ออกเดินทางกันวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเวฟฟอร์ซ่า หรือว่าแม้แต่ bigbike นะครับ ก็เจอตลอดทางเรื่อยๆนะครับ ไม่เบื่อครับ ก็มีอะไรให้ดูก็ขับกันไปชิวๆขับไปด้วยกันนะครับ ผมก็ขับประมาณเนี้ยนะครับ แล้วแต่ความเสี่ยงนะ <laughs> นะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวมาเรามาลุยกันต่อดีกว่านะครับ อีก แปดสิบสาม กิโลสุดท้ายนะครับ จะเป็นยังไง เพื่อนนะครับ ผมเจอสาเหตุรถติดแล้วนะครับ คือรถคอกวิ่งขวานะครับ <laughs> โอ้โห พอผมมุดมามุดมา อ๋อ เจอต้น เจออะไรนะ เจอเป้าหมาย เจอต้นเหตุแล้วครับ ว่าทำไมรถแม่งติด คือรถมันวิ่งได้ทีร้อยหนึ่งครับ สามเลนนะ เพราะว่าขวาเนี่ยมันแซงไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีรถ เอ่อ ตามนั้นนะครับ รถ รถตามนั้นน่ะ ครับ เขาก็ เขาก็ขวาช้าด้วยครับ ช้า เหมือน เหมือนกลัวนะ <laughs> ครับ ทีนี้เราก็แซงมาแล้วก็หลุดตรงนั้นไม่ได้ แล้วก็ขี่สบายแล้วนะเพื่อนๆ เพราะว่ารถมัน รถมัน คือมันมองว่ารถไม่ค่อยเยอะนะ ถ้าเกิดแซงรถ รถวิ่งขวามาได้ รถคอกอ่ะ <laughs> ไปไปไป let's go อีกห้าสิบกิโลสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆ ก็เริ่มระบมตูดแล้วตอนนี้นะ <laughs> ต้องการนอนแล้วนะครับ ตอนนี้ร่างกาย นะ หลังจากที่ทำงานมาผมก็ ออกเตรียมตัวของ เตรียมตัวเก็บของแล้วก็ออกมาจากบ้านเลยนะครับ วันนี้ ก็ค่อนข้างเหนื่อยนะ ผมว่ารถติดๆอย่างเงี้ยมันต้องมีต้นเหตุนะครับ ข้างหน้านะ ถ้าเราอยากรู้เราต้องแซงซ้ายไปนะ ซึ่งผมจะไม่ค่อยวิ่งไหลทางนะ เพราะว่าเกิดมัน เหยียบตะปูเหยียบอะไรรถผมนี่งานหยาบเลยนะครับ เพื่อนๆ แม้ว่าผมจะพกยางสำรองมาก็เถอะนะ แต่ว่าเราก็ไม่ควร ประมาทอย่างยิ่งนะครับ ตอนนี้ก็เอ่อยี่สิบองศานะเพื่อนๆ ก็ขับก็เริ่มเย็นๆวิวๆแล้วเด้อตอนนี้ นะครับ ขับเร็วสามร้อยสามสิบแปดกิโล เพื่อนๆครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังหาที่พักนะเพื่อนๆ โอ้โห ช่วงนี้ก็ที่พักเต็มนะครับ เพราะว่า เอ่อ คนขึ้น เหนือเยอะนะ ส่วนมากพวกรีสอร์ทเนี่ยก็จะเต็มซะส่วนใหญ่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราก็ขับไปเรื่อยนะครับ ระหว่างทาง ก็ขับไปเรื่อยๆ ระหว่างทางก็เจอก็เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ หาที่มันเปิดไฟอ่ะรีสอร์ท <laughs> อะไรวะ ตอนนี้ก็เวลาตีหนึ่งสิบเจ็ดนาทีนะครับ เพื่อนๆ ก็คาดกับที่เราจะไปพักในแม่งเต็มนะครับ แต่เซ็งเลยนะ ตอนนี้ <coughs> เอาว่าหาใหม่แล้วกันนะครับ โอเค เพื่อนๆนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดตราดนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปนอนในเขตตากนะ พรุ่งนี้จะได้วิ่งเข้าแม่สอดนะครับ ก็เปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับ อ่า ช่วงนี้ก็ รีสอร์ทเต็มนะ ตอนนี้รถก็ยังคงเยอะอยู่นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะ เชิลๆไปเชิลๆนะครับ โอ้ตอนนี้ก็ สิบแปด องศานะ โอ้หนาวเย็นมากๆเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่านี่ยังไม่มีเขานะ ถ้าแบบเป็นเขาล้อมรอบนี่ โอ้โห น่าจะบันเทิงน่าดูนะครับ สำหรับ เอ่อ การขี่นะ เพราะว่าก็เริ่มจะเย็นมือนะ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ครับเราก็เข้าเขตจังหวัดตากแล้วนะครับ วันนี้ ก็ เข้าเขตแล้ว นะ เดี๋ยวหาห้องพักนะครับ ข้างทางนี่แหละ ไม่ต้องไปไกลนะเพื่อน เนี่ย ทำมาได้ สี่ร้อยสิบสอง กิโลนะครับวันนี้ เพื่อนๆนะครับ งานเข้าแล้วคือเราไม่มีที่นอนนะครับ ยิบหายเลยนะครับวันนี้ คือไอ้ทางโรงแรมที่มันอยู่ข้างทางเนี่ยส่วนมากมันก็จะเต็มนะครับเพื่อนๆเพราะว่า เอ่อมันไม่ได้เข้าไปลึกนะครับ มันก็อยู่ข้างทางรถเขาก็เลี้ยวเข้าไปจอดพักได้เนาะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่มีนะครับ เพราะว่าเต็มนะเพื่อนๆเต็มแบบเต็มเลยอะ เศร้าเลยนะครับ ทีนี้เราก็หาได้ที่ไหนก็นอนแล้วตอนนี้ ว่าไม่ไหวนะครับ เราต้อง เอ่อ เรียกอะไรอะ ต้องรีบหานะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่แม่สอดนะ เพราะว่าไม่มีที่นอนนะครับ หาเท่าไหร่ก็ยังหาไม่ได้นะเพื่อนๆ คือตอนนี้นี่ ลำบากเหี้ยๆนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะขับต่อไปนะ เพราะว่า บ้านที่อยู่ริมถนนเนี่ย มันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็จะเต็มนะ เพราะว่า คนเขาขับขึ้นมาเยอะนะสายนี้ โอ้เดี๋ยวเราแวะปอตอทอก่อนนะครับ หวังว่าเส้นนี้อาจจะมีรีสอร์ทเพราะว่าสักสักหน่อยนะเพราะว่า เพื่อนๆครับแล้วแล้วก็ซวยจนได้นะก็คือไม่มีที่พักนะครับ คือเต็มหมดนะครับเดี๋ยวว่าจะไปหา เอ่อตัวของ อะไรกรมทางหลวงอะไรสักอย่างแต่ว่าเหมือนเขาบอกเขาก้าวไปกลางนอนได้นะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนเนาะว่าจะเจอหรือเปล่านะเพื่อนๆ นี่นะครับก็เป็นเส้นทางจากตากครับไปแม่สอดนะเพื่อนๆก็ผมส่วนตัวเนี่ยผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับก็ได้ข่าวว่าทางมันก็โหดอยู่เหมือนกันนะ ก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะลื่นพวกน้ำมงน้ำมันนะครับเพื่อนๆว่าเส้นนี้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับ นี่นะเพื่อนๆทาง นะ ทางมืดมากนะครับเหมือนว่าจะสว่างแค่บางช่วง เนาะ ดีนะทำไฟมาก่อนไม่มีไฟนี่แย่เลยนะครับ หนาวมากเพื่อนๆสิบห้าองศาแล้วเนี่ยคือ หนาวหนาวสั่น <laughs> ตอนนี้หนาวสั่นเลยครับเพราะว่าผมไม่มีทางเลือกนะผมต้องขี่มาต่อนะเพื่อ ลุ้นว่าแม่สอดเดี๋ยวจะมีที่พักหรือเปล่า นะครับอันนี้เป็นเหตุจำเป็นที่ ที่เราต้องนี่นะ เออไม่ไหวอาจจะต้องกางเต็นท์นอนที่ไหนสักที่ที่รู้สึกปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็ เป็นผมก็ไม่ได้วางแผนด้วย รอบนี้นะครับ หรือว่ามันจะมีปกติไปก็มีตลอดนะครับมีรอบนี้ไม่ โทร โทรทุกทุกที่ในแมปเพื่อนเพื่อนแม่งก็ ไม่เต็มคือเต็มทุกอันเลยนะครับ เหมือนกับว่าโดนกลั่นแกล้งนะ <laughs> โอเคเราก็ค่อยๆไปนะครับ อย่าไปรีบอันตรายนะครับทางที่ไม่คุ้นเคย เนี่ยครับทางโค้งก็จะเป็นโค้งลงเขาขึ้นเขาประมาณนี้นะ เพราะว่าทางแม่สอดเนี่ยน้ำมันเยอะนั้นเพื่อนก็ต้องขี่อย่างระมัดระวังเพราะว่า เออรถสิบล้อเนี่ยอันนี้บ่อยนะครับพื้นจะลื่น นะ เนี่ยเริ่มขึ้นเขาแล้วเริ่มแบบ เนี่ยนะ